ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ คุณจะต้องแก้ไขปัญหางานสารพัดอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานของคุณ หรือของคนอื่น คุณก็ต้องจัดการ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากในช่วงนี้ ทางด้านการเงินช่วงนี้รายรับของคุณจะดีมากขึ้น และคุณจะต้องจัดการเรื่องของการเงินได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคเข้ามาในช่วงปลายๆเดือนอีกด้วย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจได้ แต่คุณไม่รู้จะทำอย่างไร หรือต้องเริ่มสานสัมพันธ์อย่างไร ทำให้ความสัมพันธ์ยังไม่เดินหน้า ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัน มีความห่างกันไปบ้าง แต่ยังเข้าใจกันดี ทางด้านสุขภาพ ระวังเกิดอุบัติเหตุ